คุณเพื่อนเพ่เอเล่นแต่แก้แต่
เมื่อกี้ที่เราแกะพัสดุไปเนาะสกุชชี่พลังผลไม้ของมาร์คไรเดอร์ไกมูนะคะ
ไม่ได้มีแต่ของผู้ชายของ
ยัง <laughs>
ไม่ได้มีแต่ของผู้หญิงของผู้ชายเราก็มีครับ
ใช่แล้วของผู้ชายนะคะ ก็เป็นเมื่อกี้แหละพลังผลไม้นะครับ แล้วก็เอาไว้เล่นได้ แล้วก็ยังมีสกุชชี่ที่ขุนพลชอบมาก เป็นลาย
ปิกาจู
เป็นลายการ์ตูนตัวโปูรดเลยนะคะที่เราสั่งมาด้วย
หนูหนูหน นี่ ส้มครับส้ม
มันไม่ใช่สกุชชี่จิ๋วเหมือนของของที่บ้านเราด้วยใช่ไหมลูก ใหญ่กว่านะครับ
นี่ครับ
ใหญ่กว่า
มันสามารถบีบแบบนี้ได้
อืม แต่ถ้าเป็นไปได้ห้ามดมนะลูก
เหม็น
มันเป็นสารเคมีมันอาจจะเป็นกลิ่นหอมของสกุชชี่ แต่ว่ามัน มันไม่ได้หอมมากนะครับ ห้ามโยนนะครับ นี่มีขีดสี นี่ดูสิสกุชชี่ ปิกาจูลายไม่เหมือนกันด้วย เหมือนไหม ไม่เหมือนนะ ดูสิเห็นไหม อันนี้นะครับ เรามาดูกัน ยกขึ้นใช่ไหม อันนี้เป็น เขาเขาไม่รู้เรียกว่าอะไรบันเหรอ หรืออะไร ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนที่เล่นสกุชชี่ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ เป็นลายปิกาจู
คนไหนเป็นผู้หญิงเหรอ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเล่นผู้ชายไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ เออ พี่ต้นข้าวไง พี่ต้นข้าว พี่ต้นน้ำ พี่เจได พี่ฟ้าใส พี่ปอ พี่นุก พี่อะไรอีกอ่ะ พี่เจไดพูดไปยัง
พูดแล้ว
<laughs> หลายๆคนเลยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ มาช่วยบอกว่านี้มันเรียกว่าอะไร เฮ้ย สโล ลายปิกาจู แม่พยายามหาลายโปเกมอนนะ แต่ว่าไม่มีตัวอื่นเลยนะครับ มีสีชมพูผ่านไปนะ ต่อไปมาดูสีเขียวกันดีกว่า นี่ ติ้งเงวอันนี้สามารถเก็บได้ มันก็เหมือนเป็นของเล่นโปเกมอนอีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ต่อไปสีส้ม อุ๊ย พลสีส้มมันไม่เหมือนอันอื่น สีส้มมันนุ่มมากเลย นุ่มเหมือนมันจะ เมื่อนุ่มเบาเหมือนมันจะขาดยังไงไม่รู้อะ แต่มันไม่ขาดหรอก เฮ้ มันอาจจะสโลว์สุดด้วยซ้ำ โอ้มันขึ้นช้าสุดเลย
อืม อันนี้ปิกาจูกำลังวิ่งบุ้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 ง
อันนี้ปิกาจูกำลังทำอะไร
บุ้ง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 
เฮ้ย อันนี้นิ่ม สีส้มนิ่มสุด แล้วพวกนี้จะเป็นเนื้อเนื้อแน่น
ปิกาจูกำลังบินปู
กำลังกระโดด
กระโดดขึ้น
ๆ นี่คุณพลลองทำแบบนี้สิลูก แล้วก็เอามือออก ทดสอบความสโลว์นะ
คนนี้
<laughs> อ่า คุณพลบีบอันนี้ บีบอันนี้สองมือเลย แม่บีบอันนี้ อ่ากดลงแล้วก็ปล่อย ฮ่า
ของ ของแม่กับแม่
อะ
แม่สิบสิบ
อะ อะไรครับ
ก็คือเสมอ
เสมอกันใช่ไหมครับนี่เฮ้ย
เสมอกัน แม่ครับ
แต่ว่าอันนี้เนื้อไม่เหมือนตัวอื่นเนื้อมันจะเบากว่า
แม่ครับมัน
อันนี้เป็นของแถมสปันบ๊อบนะคะ เอ้ยน่ารักอะฟินอะเป็นสีขาวอะโอ้ยถึงว่าพี่ๆเขาชอบเล่นปิกัสจูกันนะ
อี
นี่ ปุ๊บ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 ปิก้าปิก้าน่ารักเดี๋ยวแม่เลือกก่อนว่าแม่ชอบอันไหน
ชอบเล่นปิกาจูหรือชอบเล่นสกุชชี่
ใคร
คน
พี่
ที่แม่พูดเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อถึงว่าพี่ผู้หญิงเขาชอบเล่นสกุชชี่กันเพราะว่าบีบแล้วมันฟิน
แม่มันกลายเป็นแป้งโดแล้วดูสิ
อืมอันนี้มันก็จะเป็นของสะสมของเราอีกอย่างหนึ่งนี่ขุนพลเล่นแบบนี้สกุชชี่แม่พังไปมีขาดด้วยใช่ไหมครับ
มันกลายเป็นแป้ง แม่มันกลายเป็นแป้งโนแล้ว ไหนอะคะ
แต่ว่าไม่เป็นไรเล่นไปเลยเพราะมันเป็นของเล่นของเรานี่สโลว์ไหม
จะรู้
อ่ะกินกินกินไม่ได้นะคะคำเตือนห้ามนำใส่ปากใช่ไหมขุนพลจะได้ทำอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
<laughs> น่ากินขุนพลชอบสีอะไรอ่ะ แม่ชอบอันนี้อ้าวชอบเหมือนกันเลย
ส้ม
<laughs> เพราะว่ามันนิ่มนะคะ มันนิ่มมากเลยนะครับ นี่เดี๋ยวจะเอาไปใส่ collection ของปิกาจูข้างบนห้อง playroom เนาะ อ่าบ๊ายบายก่อนจบแล้ว
แม่บ๊ายบายให้
จบแล้ว เอาให้แม่บ๊ายบายขอบคุณทุกการติดตามนะคะขุนพลพ่อและแม่ดีใจมากๆเลยที่ได้รู้จักทุกๆคนนะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย